นี่จะเป็นการแข่งขัน วิ่ง ไปที่บันได ระหว่างเฟมกับพ่อ เข้าที่ ระวัง ไป ไปข้างบนดิ โอ้ เอาแล้ว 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 ทันไหมนั่น อุ้ย วิ่งผ่าน โอ้โห วิ่งผ่านอะไรอีก โอ้ วิ่ง โอ้ วิ่งอ่อน โอ้ย โอ้ย ถึงแล้ว โอ้โห งั้นวิ่งกลับไปที่เดิม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห วิ่งผ่าน โอ้โห ผู้ชนะคือ ว้าว บารมีนั่นเอง